กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับผม เจอกับเจ้าคันนี้ครับผม Honda City 1.0 Turbo ตัวนี้เป็นตัว V นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของปี 20 นะจ๊ะ คันนี้ผ่อนแค่ 8,000 รายได้ 16,000 ออกคนเดียวได้แล้วสบายๆอ่ะเรามาดูความสวยงามของตัวรถกันก่อนเลยนะครับผม โครเมียมตัดมาให้แล้วนะครับ กับสีเทา Meteor คันนี้นะครับแม็กเดิมอลลอยโรงงานมีมาให้นะจ๊ะ นี่ไฟเลี้ยวปลายกระจกยาวๆแบบนี้เขาก็มีมาให้นะครับกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อย เปิดดูด้านในของเขาก่อนนะครับของน้องนี่เป็นเบาะผ้านะครับ ด้านในเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะทำให้มันดูแบบเรียบหรูดูแพงนะครับ วิทยุเป็นจอเป็นวิทยุนะไม่ใช่แบบจอสัมผัสอะไรเหมือนตัว SV หรือตัว RS นะครับผมพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับผมที่นั่งนั่งสบายมากนะครับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความเป็นเบาะผ้าของเขาไม่เก็บความร้อนนั่นเอง อันนี้คือข้อดีมากๆของประเทศไทยเรานะครับผมเรามาดูอุปกรณ์ยางอะไหล่กันก่อนเลยว่าอยู่ครบไหมนะฮะมา เปิดดูท้ายอุปกรณ์ยางอะไหล่นะฮะ นี่ยังอยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่นะครับ ใครนะครับที่เดินทางไกลนะครับ เช็คด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ยางอะไหล่ของเราเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ 100%หรือเปล่านะครับผมมาดูด้านนี้ครับผม นี่ความสวยงามสีสันของตัวรถนะครับยังดูดีนะครับ แถม ตัวนี้เนี่ยเป็นเสาสัญญาณแบบคีบฉลามมาให้แล้วด้วยนะครับผมขออนุญาตขึ้นไปนั่ง cockpit คนขับแล้วกันนะครับ ชอบมากเลยนะกับ feeling cockpit คนขับของ Honda นะครับมีที่พักแขนให้ด้วยนี่ชอบตรงนี้นะครับ ปกติเขาไม่ค่อยมีมาให้นะครับกับรถ segment นี้นะครับแอร์ปรับอัตโนมัติได้นะครับ หรือว่าจะใช้มือหมุนก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้พ่นไปที่ไหนนะครับปรับองศาแอร์นู่นนี่นั่นนะครับนี่เครื่องส่งเครื่องเสียงปรับได้นะครับพวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วเรียบร้อย push start มีมาให้นะครับกับเลขไมล์คันนี้ครับผม 102,000 กิโลนะครับกับรถ B20 คันนี้นะฮะความสวยงามถือว่าใช้ได้ auto off มีนะครับผมหรือว่าโหมด eco มีนะครับใครเดินทางไกลๆเนี่ยใช้โหมด eco หรือขับในเมืองอย่างเงี้ยใช้โหมด eco ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูห้องเครื่องก่อนดีกว่านะจ๊ะ มา เปิดห้องเครื่องมาโอ้โหห้องเครื่องแห้งๆใสๆ clean ๆแบบนี้นะครับผมแผ่นกันความร้อนมีให้นะจ๊ะเป็นไงมอกยังอยู่นะครับผมรับประกันแน่นอนคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับน็อตเดิมไม่ขยับนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปครับผมคันนี้ 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาท ใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 065-514-0450 หรือ Line @umhomecar นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดหัวใจและกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับผม บ๊ายบาย